สวัสดีค่ะ Good morning สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้จะ8โมงเช้าแล้วค่ะเหลืออีก10นาที วันนี้เลิกคืนวันนี้นะคะ เลิกงานแต่เช้าประมาณ7โมงเช้าก็เลยกลับมาถึงบ้านแต่เช้า <laughs> มีแต่เช้าแต่เช้าแต่ <laughs> กลับมาก็ได้เวียกได้งานนะคะก็ล้างถ้วยล้างจานพุ่นละก็เหลือพุ่นละก็สิได้ไปถ่าไปส่งลูก เราจะให้ดูแก้วมหัศจรรย์นะคะ แก้วนี้เวลาเราเติมน้ำร้อนนะคะ มันก็จะเห็นภาพนะคะ อันนี้รูปพ่อบ้านนะคะกับแมทธิวตอนนี้แมทธิวนี่ประมาณ2เดือนกว่านะคะ เกือบ3เดือน ประมาณ2เดือนกว่านะคะ cute ไหมพ่อบ้านอายุซ้ำกันกับแม่บ้านตอนนั้น ตอนนั้นพ่อบ้านอายุ45นะคะ <laughs> ตอนนี้แม่บ้านก็อายุ45 เมื่อ14ปีที่แล้วนะคะคันบ่เป็นแบบนี้เดี๋ยวแม่บ้านจะให้เบิ่ง ถ้าไม่ใส่น้ำร้อนมันก็จะเป็นสีดำอย่างนี้นะคะพอใส่น้ำร้อนลงไป ความร้อนก็จะเฮ็ดให้รูปมันขึ้นมานะคะ อันนี้ตอนนั้นเฮ็ดอุ้ยเฮ็ดตั้งแต่โดนแล้วนะคะแม่บ้านสั่งเฮ็ดตอนช่วงคริสต์มาสแรกของแมทธิวนั่นแหละคริสต์มาสแรกของแมทธิวไปเฮ็ดอยู่ร้านตอนนั้นร้านปริ้นรูปเนาะตะกี้แบบกล้องต้องถ่ายเอากล้องถ่ายจังซี่นะแบบมือถือยังบ่ทันสมัยปานซุมื้อนี้จังซี่นะตั้งแต่14ปีที่แล้ว วิวัฒนาการนี่อู้มากันนี่หลายตั้งแต่ iPhone ยังใหม่ๆถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้เทื่อละ30วิ40วิบ่แล้วก็ตัดแล้วก็เต็ม อันนี้เดี๋ยวให้ดูอีกน้ำร้อนนะคะ อันนี้กะว่าสิเฮ็ดให้โซฟี่ตอนโซฟี่เกิดเขาเซาเฮ็ดอยู่ร้านแต่ว่าเขาอาจจะเฮ็ดซุมื้อนี้นะคะ มันก็สิขึ้นจังซี่อันนี้หน้าแมทธิวนะคะกำลังขึ้นหนุ่มหน่อย <laughs> อันนี้หน้าแมทธิวนะคะ อันนี้กับพ่อบ้าน <laughs> เอาวันนี้หยุดนะคะ หยุดแต่ว่าสิมีBT Man ว่าซั่นอันเข้ามาเฮ็ดเคเบิลอีหยังดอกสกายของสกายของอีหยังเนี่ยสิมาต่อให้พอดีมาแต่แม่บ้านเลิกงานมาแต่เช้าพ่อบ้านก็ยังจอดรถกำลังจะออกบ้านกำลังจะออกบ้านก็ยังมาบอกว่าฉันต่อสายจังซั่นจังซี่ไว้ให้โอ้ยจังซี่ก็บ่หยุดให้เด้อันห้าเขาต่อผิดต่อหยังก็สิมันยากแม่บ้านอีกเสร็จมา <laughs> เราก็สั่งไว้ละล่ะว่าให้ต่อมานี่เข้าหมองนี้นะสิห้านย่านบอกบ่ถึงเนาะมันลืมบางเทื่อเว้าพ่อบ้านเว้าเข้านี่มันก็ออกนี่แม่บ้านนะ <laughs> เดี๋ยวจังใดก็สิไปส่งลูกสาวก่อนนะคะ กลับมาก็สิได้ฟ้าวอาบน้ำตัวหาเขามา เพราะว่าเขาบอกว่าเขาสิมาประมาณ8โมงเช้าถึงระยะเวลานะ8โมงเช้าถึงบ่ายโมงว่าซั่นอาจสิมาก่อนหน้าอาจสิมา9โมง10โมง11โมงหรือเที่ยงหรือหยังก็แล้วแต่แต่ว่าเริ่มตั้งแต่8โมงเช้ามาว่าซั่นโอ้ยเนาะเอาแม่บ้านก็เลยสิบ่ได้นอน นอนก็สินอนงีบๆหน่อยๆแต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดงานดอกมื้อแลงนี่ก็เพราะว่านี่แต่ว่าก็สิได้ไปส่งลูกชายไปซ้อมฟุตบอลนะคะ เดี๋ยวกลับมาเราจะทำอะไรกิน แม่บ้านจะทำอ่อมนะคะอ่อมไก่อ่อมไก่ใส่ คือต้นหอมใหญ่เขาเอิ้นหยังลีกนะมันคือคล้ายๆคือต้นหอม แต่ว่าถ้าเอามาเฮ็ดเป็นอ่อมก็แซ่บนะ เดี๋ยวแม่บ้านสิพาเฮ็ดสู่กินนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะทำการอ่อมไก่นะคะ แม่บ้านก็ทำการสับไก่ สับไก่นะคะน่องไก่สับเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ตำพริกกับกระเทียมกับตะไคร้นะคะ ใส่ผงชูรสลงไปจักหน่อย เราก็จะมาทำการคั่วนะคะ อันนี้ผักที่แม่บ้านสิใส่ในอ่อมเฮานะคะบ่มีลีดนะที่ว่าอันคือหัวหอมใหญ่ๆที่เขาเฮ็ดซุปเฮ็ดหยังน่ะมันบ่มีแม่บ้านได้แต่บวบแบบนี้มานะคะก็เลยกับผักมันเหลือมันสิเน่าแล้ว <laughs> ก็เลยสิเอาใส่นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะอ่อมแบบลาวๆเฮานะคะ เราก็จะทำการคั่วไก่นะคะ อันนี้สูตรก็บ่ได้ตามตัวนะคะแม่บ้านจ้าสิว่าจังได <laughs> สูตรอาหารแม่บ้านนี่แล้วแต่ตามใจปากนะคะใส่น้ำลงไปจักหน่อยมันก็บ่ไหม้อันนี้ก็แม่บ้านเห็นแม่เราพาเฮ็ดสู่กินนั่นล่ะก็เฮ็ดตามที่เราพาเฮ็ดกิน ตอนนี้ถ่า BT แม่นมาอยู่นะคะ แม่บ้านเห็นรถ BT แต่ว่าเขาจอดฝั่งตรงข้ามอีกบ้านหลังหนึ่งบ่แม่นมาบ้านแม่บ้านเลยบ่รู้ว่าเขามาไปเฮ็ดกับข้าวก็สิแซ่บดังใส่ผู้บ่าวอีกล่ะคั่วให้มันสุกก่อนนะคะมาอีหลีค่ะ ตัวนี้เขากำลังโทรคุยกับพ่อบ้านอยู่ <laughs> บ่เสียใจเมียแล้ว เดี๋ยวเติมน้ำลงจักหน่อยก่อนนะคะให้มันสุกก่อนแล้วแม่บ้านไปเบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใดแม่บ้านสิเฮ็ดให้ไก่มันสุกก่อนนะคะ เราใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้มันสุกๆก่อนค่อยจะเอาผักใส่อย่างมากเลยอู้แม่บ้านจะเอาผักลงไปใส่นะคะ เดี๋ยวน้ำจากผักก็สิออกมาอีก เอา เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่อมเรา เหลือแต่ปรุงรสนะคะ พอดี BT Man มา แม่บ้านเลยต้องไปซอยย้ายของ ไปชิมน้ำ เผ็ดมาก ใส่น้ำปลากัน เอา แม่บ้านบ่ใส่ปลาร้านะคะ เพราะว่ามันอยากกลิ่นแฮง คันใส่ปลาร้า แม่บ้านใส่เกลือกับน้ำปลานะคะ นี่นะคะ หน้าตาอ่อมเรา ตอนนี้หิวข้าวมากเลยนะคะ แต่ว่าเขายังทำไม่เสร็จ ต้องรอก่อนนะคะ ทั้งทันได้อุ่นข้าวเหนียวอยู่ แฮ่งหิวข้าว ทั้งทันได้นอนแต่เมื่อคืน ตอนนี้จะ 11 โมงแล้วนะคะ รอกันต่อไป ตอนนี้ BT Man ก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นซ็อกเก็ตน้อยๆ เหลือแม่บ้านก็สิโฮเวอร์เอาหยังกลับคืนไป ข้างบ้านเขาก็เฮ็ด รู้สึกว่าเขาสิเฮ็ดบ้านใหม่เบิดเลยแหม ตั้งแต่พรม เฮ็ดห้องครัว ห้องน้ำ แบบเปลี่ยนใหม่เบิดเลย แบบอันนี้เสียงดังมากนะคะ ดีนะมื้อแลงนี่แม่บ้านบ่ได้เฮ็ดงาน แต่ว่าคันแม่บ้านได้เฮ็ดงาน แม่บ้านก็มีหูฟังที่ว่า cutting noise บ่ อัน cut noise ตัดเสียงข้างนอกออกจั่งซี้ ยามแม่บ้านนอนแม่บ้านก็ใส่หูฟังจั่งซี้นะ มันเสียงดัง เดี๋ยวให้ดูอันนี้นะคะ อันนี้คือยามเฮาไปเที่ยววรคำ แม่บ้านก็สิไปเฮ็ด painting นะคะ เขาเอิ้น pottery เนาะ คันมื้อใดฝนตกหวา อันนี้ตั้งแต่เฮ็ดใหม่ๆ <laughs> ปี 2015 แม่บ้านเฮ็ด <laughs> Mom, Dad, Sophie and Grandma Grandma ไปนำปีนั้น หลังจากนั้นลาวก็บ่ไปนำอีกเลย <laughs> คันพ่อบ้านเฮ็ดนี่ อันนี้พ่อบ้านลาวเฮ็ดกับโซฟีนี่ คันพ่อบ้านลาวเฮ็ดนี่สิเนียด สิแบบดูดีอะ โอ๊ยตาย อันนี้มันโซฟีเฮ็ดเอาเองแล้วตอนนั้น อันนี้พ่อบ้านเฮ็ดกับโซฟี อันนี้แม่นพ่อบ้าน เออ พ่อบ้านเฮ็ดกับโซฟี อันนี้แมทธิวเฮ็ดเอาเอง <laughs> อันนี้ก็แม่นพ่อบ้านเฮ็ด อันนี้หลายอย่างนะคะ เป็นจานเป็นหยัง อันนี้แม่บ้านเฮ็ดกับโซฟีนี่บ่ค่อยงามปานใด <laughs> อันนี้แมทธิว ตอนนี้เฮ็ดนี่ แมทเอิบ อันนี้แมทธิว อันนี้ อ๋อ อันนี้ก็แมทธิว บ่แม่นพ่อบ้าน แมทธิว อันนี้แมทธิวเฮ็ดปี 2017 อันนี้โซฟี โซฟีเอิบ อ๋อ อันนี้คิดว่าแมทธิวล่ะนี่ ลืมเขียน บ่ได้เขียนชื่อนี่ เอา เดี๋ยวสิไปหุง ไปนึ่งข้าวเหนียวแล้ว ยังไม่เสร็จอยู่นะคะ เหลือเขาจะมาเช็คสัญญาณ ว่างั้น สัญญาณอินเทอร์เน็ต โอ้ย แม่บ้านหิวข้าว <laughs> สิกินกับย่านเขาเฮ็ดถามนั่นถามนี่ ข้าวเหนียวอุ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วนะคะ ครั้งนี้คงเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว อุ่นบ่ได้อีกแล้ว มันเหนียวแฮง แล้วก็แจ่วเฮาก็รอแล้วนะคะ รอเสิร์ฟแล้วแจ่วเราเนี่ยกับอ่อมไก่เฮานี่ ถ่าอยู่ เดี๋ยวใกล้สิแล้วแล้วล่ะค่ะ เลยใกล้สิแล้วแล้ว บอกทำ ปลอบใจตัวเอง ใกล้สิแล้วแล้ว หิวข้าว <laughs> ก็สิกินกับแบบว่าเขายังมีแขกอยู่บ้านอยู่นะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ได้แล้ว เขาเจาะรูเจาะหยัง เชื่อมสัญญาณหยังเรียบร้อยแล้วล่ะ เหลือแต่เช็คว่ากับโทรศัพท์ โทรทัศน์เฮาสิเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ แม่บ้านก็สิถ่าว่าซั่นเถาะ อีกบ่โดน เสร็จสักทีนะคะ แต่ว่าก็บ่แล้วว่าซั่นเถาะ เพราะว่าต้องเหลือเคเบิลอีหยังอีก เขาส่งมาบ่ครบว่าซั่น โอ้ย half the job again เดี๋ยวแม่บ้านสิให้เบิ่งนะ เกตที่เฮ็ดมื้อนี้นะคะ โอ้ย แม่บ้านทันได้ให้ แม่บ้านก็เลยบอกว่าบ่ต้องดันหยังเข้าไป สิให้พ่อบ้านลาวกลับมาเบิ่งซะก่อนนะคะ ค่อยสิให้ลาวดันเข้าไป ได้เวลาทานข้าวสักทีนะคะ โอ้ย มื้อนี้มาตั้งแต่เช้าๆ จนฮอดเท่าใดแล้ว สิบ่ายโมงแล้ว ได้เวลาเก่าอีกแล้วจั่งซี้นะ เด็กซ่าอยู่สามแก้วนี่มั้ง เอากินข้าวก่อนนะคะ มาดูอาหารเรานะคะ โอ้ย แม่บ้านหิวนอน <laughs> เฮ็ดงานเมื่อคืนอีก โอ้ย เดี๋ยวไปดูอ่อม ไปดูอ่อมเรานะคะ อ่อม โอ้ย ได้กินสักทีนะคะ อ่อมไก่เฮากับแจ่ว แจ่วมะนาวนะคะ อ่อม ถึงอ่อมแม่บ้านสิบ่ใส่ปลาร้านะคะ แต่ว่าแจ่วแม่บ้าน แม่บ้านใส่น้ำปลาร้านะคะ เพื่อความนัว กินกับข้าวเหนียวนะคะ โอ้ย ได้กินสักเทื่อ หิวข้าวมากๆ เลย มานะคะ มากินนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวดอยเอ็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ